มาเช็คเช็คเช็คโอ้โห my god กู stream ได้แล้วใน YouTube โอ้ โห
ให้สองให้สามโอ้
ยังให้สองให้สามโอ้
สอง นั่งไม่ไหว
ช็อตนั้นแม่งรั่วจริงไอ้เหี้ย
ไอ้จะรั่วไว้สัส
เหี้ยอะไรมันเปิดไม่ได้วะช่างแม่ง
ให้สองให้สามโอ้ แล้วค่อยๆไหลหนึ่งสอง นั่งไม่ไหว
โอ้ อะไรอ่ะไอ้เหี้ยไม่ขึ้นคุยเลย
เอ้าไอ้เหี้ยมันบังคับให้กูอัปเดตด้วยเหรอ iOS อ่ะ
ให้สองให้สามโอ้ แล้วค่อยๆไหลหนึ่งสอง นั่งไม่ไหว
ไม่ตีมอะเลิกเลิกเลิก